สวัสดีครับ พบกับผมเจมส์ณัฐกุลนะครับ ช่องขายที่ดินทองเมืองโคราชนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามารับชมที่ดินราคาถูกนะครับผมราคาหลักหมื่นนะครับ ติดทางสาธารณประโยชน์นะครับผม เอกสารสิทธิ์ครุฑแดงนส4จนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีขนาดเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ 24 ไร่ 10 ตารางวานะครับผม ปัจจุบันนะครับที่ดินแปลงนี้เป็นที่นานะครับผม ที่นาเป็นนาดอนนะครับ นาสูงนะครับ สามารถดัดแปลงเป็นที่สวนก็ได้นะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของที่ดินนะครับผมได้ปล่อยให้ชาวบ้านเช่าอยู่นะครับ ชาวบ้านกำลังทำการไถนะครับผมเพื่อ หว่านข้าวนะครับผม ที่ดินสวยนะครับ บรรยากาศดีนะครับร่มรื่นมากเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะตั้งอยู่ หมู่บ้านหนองขวาวนะครับ ตำบลค้างภูอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ที่ดินก็จะเหมาะแก่การทำเกษตรนะครับ หรือ จะซื้อไว้ปล่อยเช่านะครับผมเลี้ยงสัตว์นะครับ ขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับผมก็สามารถทำได้นะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของที่นะครับได้ร้องขายในราคา เพียงไร่ละ 85,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานะครับถูกมากนะครับผมก็ ลูกค้านะครับที่กำลังมองหานะครับที่ดินแปลงใหญ่นะครับ ไว้เพื่อทำเกษตรนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะมากเลยนะครับผม ที่ดินจะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะครับ มีขนาดความกว้าง 87 เมตรนะครับ ทิศใต้นะครับมีขนาดความกว้าง 241 เมตร ทิศตะวันออกมีขนาดความยาว 176 เมตรนะครับ และทิศตะวันตกนะครับมีขนาดความยาว 290 เมตรนะครับ มองจากภาพมุมสูงนะครับผมก็ ชาวบ้านก็กำลังไถอยู่นะครับรอหว่านข้าวนะครับรอฝนนะครับผม ปัจจุบันนะครับน้ำประปาไฟฟ้านะครับยังเข้าไม่ถึงนะครับ จะห่างประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ จากถนนดำ เส้นบ้านโนนตาลนะครับหนองขวาวนะครับ สามารถนะครับใช้ โซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อ ผลิตกระแสไฟใช้ได้นะครับ และน้ำนะครับก็สามารถขุดบ่อนะครับ เพื่อเก็บกักน้ำนะครับ ไว้ทำเกษตรไว้ใช้ได้นะครับผม ที่ดินนะครับก็จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนไทยนะครับ และศูนย์ราชการต่างๆนะครับ ผมเพียง 11 กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากจะนัดชมที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0800592426 นะครับ หรือแอดไลน์ ID นะครับ 0800592426 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กับผมและทีมงานนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ